เมื่อวันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตระเตรียม หัวใจ ความสุขความทุกข์ ไม่มีใครรู้ว่าจะมาเมื่อไหร จะยอมรับความจริงที่เจอได้แค่ไหน
ผมก็ เป็นคนบ้านเดิมอยู่ที่ตำบลแชะ อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาจบวิทยาลัยเกษตรกรรมนครราชสีมาในระดับชั้นปวส มารับราชการ ในตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนโชคชัยสามัคคีกรมสามัญศึกษา และก็ได้รับเลื่อนเป็นอาจารย์หนึ่งระดับสาม ในโรงเรียนเดียวกัน นะครับในปี สองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ด นะก็ได้ มีการเปลี่ยนอาชีพจากการรับราชการครู มาเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญเป็นการเข้าสู่ตำแหน่งของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในตำแหน่งแรก นะครับก็ทำงานอยู่ที่จังหวัดชัยนาท ประมาณห้าปี นะครับหลังจากนั้นก็ได้ มาดำรงตำแหน่งอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารในตำแหน่ง เจ้าพนักงานส่งเสริมสหกรณ์ สี่ อยู่ที่นิคมสหกรณ์ดงเย็น นะครับอยู่ที่นิคมสหกรณ์ดงเย็นประมาณเจ็ดเดือนก็ได้มารับราชการเป็นนักวิชาการสหกรณ์อยู่ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดมุกดาหาร ที่ทำงานอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร
เดิมนะครับ เป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ มีโอกาสได้ไปเรียนสถาบันการศึกษาทางสหกรณ์นะครับเรียกสถาบันสหกรณ์ ของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ เมื่อปีสองห้านะครับปีสองหกนะครับก็ได้รับคำสั่ง นะครับ แต่งตั้งให้ให้มาทำงานที่มุกดาหารนะครับ เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับปีสองหกตอนนั้นได้รับคำสั่งก็ไปเปิดแผนที่ดูว่ามันอยู่ที่ไหน นะครับ ติด ชายแดนนะครับติดลาวเลย ก็ครั้งแรกก็บรรจุ ที่กิ่งอำเภอดงหลวงนะครับติดกับอำเภอนาแก บรรยากาศสุดยอด สองปีกว่าๆนะครับปีสองแปด ก็ได้ย้ายกลับภาคกลางนะครับ ไปลงที่ศูนย์สาธิตสหกรณ์โครงการดอนขุนห้วยอำเภอชะอำนะครับจังหวัดเพชรบุรี นะครับ อยู่เพชรบุรีได้ ประมาณห้าปีปีสามห้าก็ย้ายกลับมา อยู่ที่อำเภอดอนตาลนะครับสำนักงานสหกรณ์อำเภอดอนตาลอีกครั้งหนึ่ง ปีสามเก้าเข้ามาอยู่สำนักงานสหกรณ์อำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ อีกห้าปีปีสี่หนึ่ง ก็ย้ายขึ้นมาอยู่จังหวัด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดมุกดาหารนะครับอยู่ฝ่ายส่งเสริม สหกรณ์มีฝ่ายส่งเสริมกับฝ่ายวิชาการปีสี่สี่ก็ สอบสี่หกได้นะครับก็ไปย้ายไปอยู่ที่หนองบัวลำพูนะครับเขาอยู่เรียกขึ้นไปอยู่ฝ่ายฝ่ายบริหารทั่วไปนะครับเป็น นักวิชาการสหกรณ์หกนะครับอยู่ฝ่ายแผน นะครับติดตามประเมินผล อยู่ได้สองปีนะครับ ย้ายอีก ไปอยู่นครพนม นะครับเป็นนักวิชาการหก ตำแหน่งลงที่สหกรณ์อำเภอเมือง นครพนม นะครับ อยู่นครพนม <laughs> อยู่นครพนมอีกสองปีครับ ปีสี่แปด ก็ย้ายไปขึ้น สมัยนั้นมันเรียกจบส จบสเจ็ดนะครับไปเอาเจ็ดอยู่ที่ สกลนคร นะครับ สกลนครอีกสองปีนะครับ ปีห้าศูนย์ กลับมาอยู่มุกดาหารอีกรอบหนึ่งกลุ่มพื้นที่สองนะครับก็รับผิดชอบเขตภูเขาเนี่ยครับ
อยู่ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดมุกดาหารจนเดี๋ยวนี้นะครับ ได้เป็นนักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการพิเศษ เป็นผู้อำนวยการนิคมสหกรณ์ดอนตาล รับราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับอายุราชการที่อยู่ในกรมส่งเสริมสหกรณ์นี่ก็ประมาณ สามสิบสี่ ปีกว่าๆนะครับ
นะครับปีหกหนึ่งก็มาเป็นผู้ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริม และพัฒนาธุรกิจสหกรณ์นะครับ ก็จนถึงปัจจุบันเนี่ยครับก็รับราชการตั้งแต่ปีสองหกนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ปีหกหกเนาะ สี่สิบปีครับ
การทำงานที่ผ่านมาก็จะมีความตั้งใจอย่างสูงยิ่ง อย่างน้อยความสำเร็จของการดำเนิน ชีวิตราชการเนี่ย ก็จะไปบอก ญาติพี่น้องหรือ คุณพ่อคุณแม่ว่า เรา มาทำงานครั้งนี้มาตั้งใจทำงาน ในส่วนของสหกรณ์เองนะที่มาอยู่จังหวัดมุกดาหารนี่ก็ มีความใกล้ชิด สนิทสนมนะครับเป็นกันเองเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติจนผมเองเนี่ยนะครับซึ่งก็จะต้องอยู่จังหวัดมุกดาหารต่อไป เนื่องจากว่ามีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารแล้วก็จะอยู่จังหวัดมุกดาหาร มีอะไรเราก็สามารถที่จะ สื่อสารต่อกันได้ นะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้ง บุคลากรของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดมุกดาหารที่ผ่านมา ทั้งสหกรณ์เองนะครับที่ได้ร่วมกัน พัฒนางานสหกรณ์มาจนถึง เวลานี้ นะก็ถือว่าสามารถพัฒนาได้ในระดับหนึ่ง แต่พวกเรา ก็คงจะต้อง ดำเนินการต่อไปในฐานะที่เป็น รุ่นน้องๆรุ่นใหม่ที่จะต้องเข้ามาช่วยกันพัฒนางานต่อไป นะครับ
ความรู้สึกที่ทำงานกรมส่งเสริมสหกรณ์ต้องนี่เลยครับ <laughs> ถ้าไม่มีองค์นี้ เราไม่รอดแน่ นะครับ ต้องอัญเชิญมาไว้ตรงนี้เลย นะครับ เป็นเกียรตินะครับแล้วก็ดีใจที่ ได้ทำงานกรมส่งเสริมสหกรณ์ นะครับ ผมผ่านหลายจังหวัดนะครับมุกดาหารเนี่ย คนมุกดาหารใจดีนะครับ ทำงานสหกรณ์เนี่ยทำงานง่าย นะครับความความคุ้นเคยข้อสำคัญก็คือเราให้ผมเป็นคน พูดตรงนะครับ เขาก็ตีความว่าผมเป็นคนจริงใจ นะครับพูดอะไรก็พูดตรงๆก็ มันก็เป็นวัฒนธรรมการทำงานของแล้วแต่พื้นที่นะครับ เพื่อนร่วมงานโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานนี้ ได้เจอน้องๆนะครับ เจอพี่ๆความอบอุ่น จริงนะครับมุกดาหารอบอุ่น อยู่กันแบบพี่น้องนะครับ เป็นเกียรตินะครับที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆน้องๆนะครับ กินข้าวบ้านไหนก็ได้นะครับโดยไม่เคอะเขิน นะครับ มันรู้สึกอบอุ่นครับ
ผมเชื่อว่า ในหน่วยงานเนี่ยจำเป็นจะต้องมี คนที่ต้องอาสานะครับมีจิตใจเป็นอาสาที่จะทำงานไม่ว่างานเก่างานใหม่หรืองานนโยบายอะไรเนี่ย ถ้าได้รับมาแล้วถ้ามีคนอาสาเนี่ยมันจะทำให้องค์กรเนี่ยมันเดินไปได้ดี นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องหัวใจหลักในการทำงานเมื่ออาสามาแล้วก็จะต้องตั้งใจทำงานนะด้วยความมุ่งมั่นด้วยความทุ่มเทนะครับแล้วก็จะสำเร็จนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้นะครับ
ฝากความรู้สึกดีๆนะครับให้น้องๆ รักษาบรรยากาศความเป็นพี่เป็นน้องนะครับ ในการทำงานที่ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดมุกดาหารนะครับเอาไว้ นะครับมีเสน่ห์ นะครับ ฝากน้องๆนะฝากถึงน้องๆนะครับใช้คำเต็มตัวว่าพี่ดีกว่า เชยมากไม่มีอะไรมากครับไม่มีหลักทฤษฎีอะไร นะครับเคยไปสอบสัมภาษณ์ตอนเข้าเรียนปริญญาโทเขาถามว่ามีแนวคิดยังไงกับการ ใช้ชีวิต ในการทำงานนะครับ เก่งคน เก่งงาน เก่งครอบครัว และทุกอย่างจะสำเร็จ นะครับ อย่าว่าวุ่น
ตั้งแต่พรุ่งนี้เส้นทางที่เคยร่วมเดิน สุขทุกข์เคยร่วมเผชิญดีร้ายเคยร่วมฟันฝ่า ตำแหน่งหน้าที่ทุกอย่างที่ผ่านผ่านมา ยุติลงตามเวลา ช้าเร็วก็เจอเหมือนกัน คนเก่าจากไป ในวัยวันต้องเกษียณเพื่อให้คนใหม่แวะเวียนปรับเปลี่ยนเป็นอยู่อย่างนั้น งานเลี้ยงอำลา มีค่ากว่างานสังสรรค์ แทนใจเพื่อนผู้ร่วมงานแด่ท่านเพราะคุณความดี รอยยิ้มน้ำตา ในห่วงเวลาเดียวกัน ก็เกิดจากความผูกพันในวันอำลาหน้าที่
นี่ไอเราก็เท่ซะด้วย
ความทรงจำที่เราทุก ทุกความรู้สึกในคืนนี้ล้วนมีมาจากหัวใจ ลาก่อนคนดีพรุ่งนี้อาจไม่เหมือนเก่า แต่เรายังคง